มาที่สนามบิน เอ้ย ดอนเมือง ผู้โดยสารในประเทศ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ สนามบินดอนเมือง เป็นตรีมตรุษจีนนะคะ น่ารักมากเลย ดอนเมือง International Airport ร้านอาหารที่ดอนเมือง น่ากินทุกอย่าง แต่ราคาน่าจะแรง นี่ขนมปังนมควาย ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่านมควาย ใช่จริง อเมซอน แก้วที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องกินแก้วหนึ่งก่อน บอนชอน ประตูที่สามสิบห้า ขนมปังหอมมากอะ เจแปนไลท์ชีส หอมหอมหอมออกมาข้างนอก ขนมปัง น่ากินทุกอย่าง เบอร์เกอร์คิง มีร้านขายยา <coughs> ออคาเฟ่ ของที่เซเว่น เกตสามสิบห้า เดินเข้าไป เที่ยวบินขาออก สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก ค่ะ อืม ดาวคอฟฟี่ โอ้ย มีเบเกอรี่น่ากินนะคะ ขนมปัง มีน้ำด้วย ออกขึ้นเครื่อง สามสิบห้า ห้องน้ำ มีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วย มีฮาลาลฟู้ดด้วย ซาลาเปา แบล็คแคนยอน ทางออกขึ้นเครื่อง สามสิบห้า ขึ้นเครื่อง
Twenty flight D three five two two bound for Buriram Airport. Now we are maintain cruising at twenty-nine thousand feet or eight thousand eight hundred meters. Weather along the route and at our destination report the sky clear. Ground temperature is eighty degrees Celsius. And we expect to land in the next twenty-five minutes or seven thirty-five A M and we expect to land twenty minutes ahead of our schedule. I hope you will enjoy our flight service and we hope to see you again soon next.
สายการบินแอร์เอเชียถึงแล้วค่ะ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ ยิ้มแย้มยินดีสุขีที่บ้านเรา ทางออกรอรับกระเป๋า มีรถมารับ วับถึงแล้ว